สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนพี่น้องครับ โอ้ พี่น้อง มายามค่ำพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ครับ โอ้โห ใส่บวบใส่เลยครับ จัดลงมา ขอตัวไปพี่น้อง กับทอดปลาพี่น้อง ปลาแห้งครับ ปลาผม คนใหญ่พี่น้อง ใส่ลูกโดดด้วยพี่น้อง โอ้โห เฮีย นี่ครับ พริกหน่วยพี่น้อง คำใหญ่ ครับ ใส่ผักขะแยงพี่น้อง สิใส่บวบครับ หน่อไม้สดพี่น้อง ทุบเอาครับ ขนมซอปีกรอบๆ ครับ แต่ว่าลมแฮงนะพี่น้อง หนาว หนาวคักครับ เขาเปิดคราวเดียวพี่น้อง ไปทั้งแห่งครับ ทั้งบ้านอื่นหนาวบ่ครับผม มุกดาหารหนาวแฮงพี่น้อง ไปหาจิโปมพี่น้อง บ่ทันตลาดเพิ่นครับ ตลาดวาย คาเวียกพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ลมเย็นแฮงพี่น้อง เสียงมงไม้ดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ครับ โอ้ย คักขนาดพี่น้อง เข้าท่าปลาเรือพี่น้อง ลมหนาวๆ ครับ วางสดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ โอ้ แป๊บเดียวพี่น้อง แกงเสร็จ ก็เตรียมพาข้าว คราวเดียวเย็นเลยครับ โอ้โห ใส่คำใหญ่ๆ ครับ ไปซื้อเห็ดก็บ่ได้นะครับ ไปหาซื้อเห็ดบดพี่น้อง เห็ดบด เห็ดขอนขาวก็บ่มีครับ โอ้โห ได้พี่น้อง คาวเดียวพี่น้อง เย็นเบิด เอา จั่งใดมื้อนี้ เบิ้ม ไชยาก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ กับกิริยาท่าทางครับในการกินนะ บ่สุภาพประการใดนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่คนครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กำลังใจเบิ้ม ไชยามาต่อครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ครับ มื้อหน้าก็สิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกินใหม่คือครับ มื้อนี้สวัสดีครับ